รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ณที่บริเวณอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้า ทุกๆวันเสาร์ ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ตลอดถึงการค้าการขายขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาซื้อง่ายขายรวยอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยโรคไวรัสโควิดอย่าได้มา กลุ่มรุมทำร้ายอย่าได้มาแผ่วพานขอให้โยมปราศจากทุกโศกโรคภัยตลอดปีและก็ตลอดไป ญาติโยมท่านสาธุชนวันนี้ เป็นภาพบรรยากาศ อีกภาพอีกบรรยากาศหนึ่ง ที่ญาติโยมท่านสาธุชนยังไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศอย่างนี้ มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือว่าหนึ่งเดียวในโลกเพราะเรืออย่างนี้มีลำเดียวเฉพาะที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีเฉพาะที่วัดหัวกระบือที่นี้เท่านั้นเพราะและอย่างหนึ่งก็จะมีปลาบึกตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มากโยมน้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัม ตัวใหญ่ๆมีประมาณสิบกว่าตัว แล้วก็ตรงจุดนี้ตรงนี้ก็จะเป็น เรียก อุทยานวังมัจฉาวังปลาบึก ปลาบึกตัวใหญ่ๆนะแล้วจะมีทลานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะโยมพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจมาเลี้ยงปลาบึกตัวใหญ่ๆ นะ ในสถานที่นี้เรียกอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึก ทุกๆเช้าๆเย็นๆก็จะมีโยมมาเลี้ยงปลาบึกกันเป็นประจำ นะและที่นี่ยังมีอะไร ศาลเจ้าแม่ย่าไทรทอง โยมจะเห็นต้นไทรต้นใหญ่มาก นะใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็ยังมีศาล เป็นที่ประทับ ของเจ้านาย ในวังในสมัยก่อน นะฮะประทับอยู่ในศาลนั่ง เอกเขนกเรียกพิงหมอนข้างมีเครื่องประดับยศประดับ ฐานะฐานะตามฐานานุรูปนะณที่อุทยาน วังมัจฉาวังปลาบึกแห่งนี้ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว อย่าลืม มีโอกาส มา เที่ยววัดหัวกระบือหรือว่ามากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโต สัมบกงหรือหลวงพ่อโตหมอยาพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดหัวกระบือนี้นะฮะ ก็จะมีญาติโยมท่านสาธุชน ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก มากราบ มานมัสการ ขอพรหลวงพ่อโต พระประธานในอุโบสถ ซึ่งมีอายุยืนยาวมาได้ถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้วเป็นพระเก่าแก่ในสมัยอยุธยา ญาติโยมท่านสาธุชนก็ มากราบมาอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้สมผลสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั้งด้านขอให้โรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไป การทำมาค้าขายขอให้ซื้อง่ายขายคล่องซื้อเงินทองไหลมาเทมาหรือว่าเรื่องการซื้อที่ดินก็ดีการ อ่อ หน้าที่การงานขอหน้าที่การงานก็ได้ขอแม้แต่ขอลูกนะ ไม่มีลูกไม่มีบุตรก็มาขอก็ได้นะ เนี่ยนิยมมาเล่าให้ฟังเป็นประจำ หลายๆท่านมากราบอธิษฐานขอพรและได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโยมที่วัดหัวกระบือนี้ อุทยานวังมัจฉาเนี่ยอยู่คนละฝั่งกับวัดหัวกระบือโยมปิดทองหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือแล้วเดินเลียบคลองหัวกระบือมาแล้วก็เนี่ยจะมองเห็นนะต้นไทรใหญ่ๆมีศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจมีสถานที่เดินออกกำลังกายรอบนะสระหลังนี้นะฮะ เชื้อเชิญเจริญพรเลี่ยงมีอะไร เสาโป๊ะท่าเสด็จซึ่งได้นำมาจาก ท่าวาสุกรี ซึ่งเป็นเสาโป๊ะ ที่เขาเรียกกันโป๊ะท่าเสด็จกันเคลื่อนไปเคลื่อนมาสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็ในช่วงนิยม วัดหัวกระบือก็กำลัง ปรับปรุงพื้นที่ณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะฮะ ขณะนี้ก็ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็กำลังซื้อที่ บริเวณด้านทิศตะวันตก ตรงจุดชมวิว จะมีเขาเรียกจุดสกายวอล์กหรือจุดชมวิวสวยงามมากโยมถ้าฝนตกนะโยม เราไม่ต้องไปชม ทะเลหมอกอะไรที่ไหนที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงมีทะเลหมอกมีภูเขาล้อมรอบสวยงามมากโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพร ไปเที่ยวไปชมนะที่นั่นสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัส ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเด็จพ่อของเรา และขณะนี้หลวงตาก็ได้ซื้อที่ขยาย ด้านทิศตะวันตกไปอีกสามสิบสี่ไร่ กับยี่สิบฝ่าตารางวายี่สิบเจ็ดตารางวาสามสิบสี่ไร่ยี่สิบเจ็ดตารางวา ขณะนี้ก็วางมัดจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่นั่นก็จะปลูกพืชสมุนไพรพืชปลอดสารพิษ สนองโครงการเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งสอนฝึกสอนวิชาชีพฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต สัมปกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทพทันใจตลอดทั้ง ท้าวเวสสุวรรณและทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ศาสดาทุกศาสนาเกล้าขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และขออัญเชิญท่านโปรดได้มีเมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยเชื้อไวรัสอย่าได้มาแพร่พานมาได้ทำลายญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านอาทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและงดเว้นการสัมผัสเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ